สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ ก็ ป้าสากลับมาแล้วนะคะ เอาเสื้อผ้าไปให้เด็กนะคะ กลับมาแล้วนะก็มาดูลุงเสือนะคะ กำลังเชื่อมประตูนะคะ อันนี้ก็จะติดตะข่ายนะคะ ติดตะข่ายครึ่งหนึ่งแล้วก็จะเอาแผ่นลูซิ่งนะคะปิดครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าข้างล่างเราต้องปิด แผ่นลูซิ่งนะคะ เพราะว่า อะไรสัตว์อะไรจะได้เข้าไม่ได้นะคะส่วนด้านบนก็จะเป็นตะข่ายนะเสมอกันนะคะ ก็เสมอปูนนะคะ ก็จะเอาเสมอปูนเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวก็จะได้ไปซื้อสีมาทาอยู่นะคะ บนขึ้นไปก็จะเป็นตะข่ายเสมอกันนะคะ เอาขึ้นเสมอกัน โอ้ กินข้าวเช้านะคะ ป้าสาก็เมื่อเช้าแกงเห็ดนะคะ เมื่อเช้าแกงเห็ด แกงเห็ดเนาะส่วนลุงเสือก็ลาบเนื้อนะคะเมื่อเช้าป้าสาซื้อมาตั้งแต่วันก่อนที่ไปตลาดนะคะ ก็ มาทำกินแกงก็มาใช้เตาแก๊สข้างในนะคะ แต่ว่านึ่งข้าวนะคะป้าสาก็ยังนึ่งข้างนอกเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้ยัง หนาวอยู่นะคะ ก็ก่อไฟข้างนอกนะคะ นึ่งข้าวนะคะ เพราะว่าตอนเช้าก็ได้ผิงไฟด้วยนะคะ เพราะว่าเนี่ยสายมาก็อากาศร้อนนะคะ สายมาก็เริ่มร้อน นี่ค่ะ เตียงนะคะ ก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ยังเหลือเป็นบางส่วนนะคะ เหลือเป็นบางอย่าง มองไม่ได้นะคะ ไฟเชื่อมนะเดี๋ยว เจ็บตานะคะ เพราะว่าแสงเรามองตรงไม่ได้นะ เชื่อมนี่ถ้าไม่ใส่แว่นตานะคะ ตาจะแดงนะคะ ไม่ใช่แดงธรรมดานะคะ เจ็บด้วยนะคะ นี่ค่ะก็จะใส่ ตะข่ายครึ่งนะคะตะข่ายครึ่งหนึ่ง เสร็จแล้วก็จะเหลือแผ่นลูซิ่งนะ นอนไม่ค่อยหลับนะคะ กลางคืนนะ แดดออกนะ แดดออกก็เริ่มร้อนนะคะ วันนี้ไม่ค่อยหนาวนะคะ ตอนเช้าๆนะ ก็อากาศเย็นนิดนึงนะคะ ก็ไม่ถึงกับหนาวนะคะ เมื่อเช้า โอ้ ปู่มาแต่ใส่นอกคือขี่รถบูแท้ <laughs> หันหลังใส่กันนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยว เดินดูบริเวณนะคะรอบบ้านนะคะ โอ้แดดแล้วนะคะ วันนี้แดดแรงโอ้มะกอกหล่นเกลื่อนเลยนะคะ <laughs> ไม่มีที่ไว้แล้วนะคะก็ปล่อยไว้เลยนะคะเนาะ ใครอยากได้ก็มาเก็บเอานะคะ นี่ค่ะก็เดี๋ยวจะให้บ่าวนุทยอยรื้อไม้ออกนะคะ ก็ป้าสาก็บอกให้บ่าวนุมาหาเพื่อนหาเพื่อนมาทำช่วยอยู่นะคะ ก็จะจ้างนะคะ จ้างช่วยบ่าวนุนะคะ เพราะว่ารื้อไม้นะคะมันต้องได้จับต้องได้ ดึงช่วยกันนะคะ มันต้องใช้คนสองคนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวให้บ่าวนุถามดูเพื่อนนะคะ ว่ามีใครว่างนะคะ ก็จะจ้างมาช่วยนะคะ เพราะว่าลุงเสือก็ยัง ทำประตูอยู่นะคะทำประตูนะคะ ก็ประตูเสร็จก็ว่าจะ ปูกระเบื้องนะคะว่าจะให้ปูกระเบื้องบันไดนะคะ ลุงเสือบอกจะทำเองนะคะ ค่ะเพราะว่ารอช่างก็นานแล้วนะคะ โอ้ยปีนี้กระท้อนนะคะ ไม่ว่ากระท้อนไม่ว่ามะม่วงนะคะ เป็นดอกจริงๆเลยนะคะ ช่อเบลเลอร์เบลเลอร์เลยนะคะ เดี๋ยวภาษาจะให้ดูนะ นี่กระท้อนนะคะกำลังเป็นดอกนี่นะคะ ช่อใหญ่ๆนะคะ นี่ค่ะ โอ้ปีนี้ดกจริงๆนะคะ ดอกนะคะ โอ้กินไม่หวาดไม่ไหวนะสงสัยดกหน้าดูเลยนะคะ ปีนี้มะม่วงก็ดอกเยอะนะคะมะม่วงเขียวเสวยภาษานะคะ ไม่เห็นแต่ลำไยนะคะลำไยยังไม่เป็นดอกนะคะ ก็เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวเอา หลังเก่าออกนะคะ ก็จะได้ เอาดินลงนะคะ เอาดินลงนะคะ ปรับนะคะ ส่วนบริเวณด้านหลังนี้ก็คงจะน่าจะพอแล้วนะคะ ก็คงจะไม่เอาลงอีกเนาะเพราะว่ามันเสมอกันแล้วนะคะ ก็จะปรับส่วนที่บริเวณตรงบ้านเก่านะคะ เพราะว่ามันจะเป็นหลุมอยู่นิดนึงนะคะ ก็จะเกลี่ยให้เสมอนะคะ ส่วนนะคะ เสร็จแล้วเนาะด้านหน้านี้ป้าสาก็คงจะ จัดทำเป็นสวนดอกไม้นิดนึงนะคะ ใช้พื้นที่สักนิดนึงนะคะ จะปลูกดอกไม้นะคะ ดอกไม้แล้วก็ต้นไม้มงคลนะคะ จะหาพวกดอกไม้มงคลมาปลูกนะคะ บริเวณด้านหน้านะคะ เราจะมาเอาต้นไม้ใหญ่ปลูกนะคะ ส่วนต้นไม้ใหญ่ก็จะไปปลูกไว้เลาะๆขอบรั้วนะคะ ก็จะหาปลูกไว้ทางขอบรั้วนะคะ เพราะว่าต้นไม้ใหญ่เนาะเวลามันใหญ่มานะคะ มันก็ มันจะบังหน้าบ้านนะคะเพราะฉะนั้นต้นไม้ใหญ่เราไม่ปลูกหน้าบ้านนะคะ ก็มีแล้วนะคะนี่ค่ะ ก็มีต้นมะม่วงค่ะกับต้นลิ้นจี่นะคะสองต้นนี้ก็พอเป็นร่มได้นะคะ เป็นร่มได้ เวลากลางวันแล้วก็ เอาเปเอาอะไรมาผูกนอนได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะให้บ่าวนุมาทำนะคะทำรอนะคะ ทำคนเดียวเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ช่วงนี้ก็ยังแดดร้อนอยู่เนาะ ก็เดี๋ยวแดดอ่อนๆนะคะก็จะให้บ่าวนุมาค่อยรื้อเล่นไปนะคะ ทำรอลุงเสือไปนะคะวันละเล็กละน้อยนะคะ วันที่ น่าจะวันที่29เนาะวันที่29นะคะ ป้าสากับลุงเสือก็น่าจะได้ไปบ้านเกิดนะคะบ้านเกิดปู่ผ่องนะคะ บ้านค้อนะคะ บ้านค้ออยู่จังหวัดนครพนมนะคะ บ้านเกิดลุงเสือนะคะลุงเสือก็เกิดที่นครพนม ลุงเสือก็เกิดอยู่นครพนมนะคะ เมื่อก่อนเป็นอำเภอนะคะอำเภอบ้านค้อเนาะ โอ้ยอำเภอท่าอุเทนนะคะบ้านค้อ ค่ะลุงเสือเกิดอยู่อำเภอท่าอุเทนนะคะ ก็ มาโตที่สกลนครนะคะลุงเสือนะคะ ก็คงจะไปนะคะเพราะว่าคงจะ ไปทำบุญนะคะไปทำบุญให้คุณปู่นะคะคุณปู่ก็คือคุณพ่อของปู่ผ่องนะคะ เป็นพ่อของปู่ผ่องเนาะท่านเสียชีวิตไปหลายปีแล้วนะคะก็จะทำบุญนะคะคนอีสานเรียกว่าทำบุญแจกข้าวนะคะเนาะ ค่ะ ก็ลุงเสือก็คงได้ไปนะคะวันที่29นะคะ ก็จะไปวันที่19ตอนเช้านะคะแต่คงไม่ได้นอนคืนนะคะไปกลับนะคะเพราะว่าวันที่30ลุงเสือต้องมาฉีดวัคซีนนะคะ ค่ะลุงเสือต้องมาฉีดวัคซีนเข็ม2นะคะ เพราะว่า นัดนะคะนัดวันที่30นะคะหมอนัดวันที่30ค่ะ ก็ไปเช้าเย็นกลับนะคะเพราะว่าไม่ไกลนะคะก็ประมาณสัก ไม่ถึง100 โลนะคะ น่าจะไม่ถึง100 กิโลนะคะ ก็ที่เมื่อเช้าปู่มาขอหมอนนะคะก็จะเอาไป งานบุญนะคะเดี๋ยวป้าสาก็เอาไปเหมือนกันนะคะถ้าไปเนาะ ไปป้าสาก็จะเอาหมอนแบบว่า คนอีสานนะคะทำบุญก็ต้องมีหมอนนะคะมีเสื่อนะคะ ป้าสาก็เอาไปทำบุญต่อนะคะที่ลุงพลเอามาให้นะคะ ค่ะลุงพลก็เอามาจากงานกฐินเนาะก็เอามาให้ป้าสานะคะเมื่อเช้าก็เอาไปให้ปู่แล้ว4 ใบนะคะหมอน4 ใบนะคะ ก็แบ่งกันไปทำบุญนะคะเนาะ ก็เดี๋ยวป้าสาก็จะเอาไปด้วยนะคะไปนะคะก็ไปเช้าเย็นกลับนะคะ ก็ถึงเร่งทำประตูให้เสร็จนะคะเพราะว่า เราไม่อยู่เราจะได้ล็อกนะคะไม่รู้นุกับบิ๊กจะไปด้วยหรือเปล่านะคะ ก็ชวนไปอยู่นะก็จะชวนนุไปด้วยนะคะ ก็จะชวนนุกับบิ๊กไปด้วยนะคะ ไปเช้าเย็นกลับเนาะ ไปดูนะคะบ้านเกิดลุงเสือนะคะ บิ๊กนุเคยไปอยู่นะคะนุไปอยู่ตอนโตนะคะบิ๊กก็ไปแต่ช่วงเล็กๆนะคะ ไปตั้งแต่เล็กๆเนาะ ช่วงโตเป็นหนุ่มมาบิ๊กยังไม่ได้ไปนะคะ แต่ว่าบ่าวนุไปแล้ว บ่าวนุไปบ่อยนะคะ บ้านค้อนะคะ บ้านค้อ ตอนลุงเสือเกิดก็จะเป็นอำเภอท่าอุเทนนะคะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นอำเภอโพนสวรรค์นะคะ เป็นอำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนมนะคะ ค่ะลุงเสือก็เป็นคนนครพนมนะคะ จริงๆเนาะเกิดอยู่ที่นครพนมนะคะ <laughs> อำเภอท่าอุเทนนะคะ ก็ซึ่งเป็นบ้านเกิดปู่ผ่องนะคะ ค่ะปู่ผ่องก็ย้ายมาอยู่ ที่วังเยี่ยมนะคะ ก็มีลุงเสือกับป้านะคะ ป้าก็คือพี่สาวคนโตนะคะ ปู่ก็มีลูกสองคนนะคะ ตอนย้ายมาอยู่นะคะ แต่ไม่รู้ว่าป้าออนเกิดที่นู่นด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าป้าออนก็เป็นน้องลุงเสือนะคะ ไม่รู้ว่าปู่ได้ป้าออนหรือยังนะคะ ตอนที่มาอยู่วังเยี่ยมนะคะ แต่ก็ที่ภาษารู้ก็มีลุงเสือกับ มี ป้าถาวรกับลุงเสือนะคะ ที่เกิดอยู่ นครพนมนะคะ ภาษาไปหลายครั้งแล้วนะคะ ไปบ่อยมากนะคะ ไปหลายครั้งแล้ว ก็ครั้งนี้ก็คงจะได้ไปอีกนะคะ ก็ไปเช้าเย็นกลับนะคะ เพราะว่าลุงเสือต้องมาฉีดวัคซีนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ หาเก็บตะปูไปด้วยนะคะพี่น้อง